สวัสดีสมาชิกครับ มีรถใช้งานราคาแสนต้นสภาพงามๆมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ มาชม Toyota Altis นะครับ Altis รถบ้านแท้นะครับ คันนี้สนใจโทรเจรจานะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยสีสันสวยงาม คันนี้ไม่เคยชน ไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยชนรถสภาพเดิมๆเลยนะครับ สีขาวสวยๆภายในกว้างขวางนั่งสบายทนทานดูแลง่าย 129,000 บาทนะครับ มีจัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ เปิดราคาเงินสดนะครับ 129,000 บาท Toyota Corolla Altis คันนี้เป็น CNG โรงงานนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ กิโลละประมาณบาทกว่าๆนะครับสำหรับ CNG นะครับ ตีว่าบาทหนึ่งก็ได้นะครับ ทนและก็ถ้าใครใช้ CNG อยู่แล้วนะครับ เหมาะมากๆ หรือใครใช้ LPG อยู่แล้วนะครับ สายนี้รับรองว่าไม่ผิดหวัง ประหยัดทนและได้ลดราคาสภาพแบบนี้นะครับ ในราคา 129,000 บาทนะครับ ชอบใช่โทรเช็คสอบถามมาลองขับนะครับ รถอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ เมืองทองธานีนี่เลยครับ สวยๆนะครับ กับราคาสภาพภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกซึ่งลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ โทรได้ครับ ติดต่อได้ครับ จะส่งให้ได้ทั่วไทยครับ สวยสมบูรณ์สภาพงามๆครับ ไม่เคยชนนะครับ ระบบแก๊สใช้งานได้ปกตินะครับ รถ2มือนะครับ ใช้ไปแล้วประมาณ 230,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับอันติสถือว่าใช้น้อยครับ คันนี้ดูแลดีครับ สภาพงามๆนะครับ ภายในก็สะอาดกว้าง ดูแลง่ายไม่จุกจิกครับ อะไหล่หาได้ทั่วไป ทั้งแท้เทียบเทียมจะซ่อมเกรดไหน จะซ่อมอู่นอก จะซ่อมห้าง จัดไปครับ CNG โรงงานนะครับ ประหยัดครับ ถ้าใครเข้าใจนะครับ จัดไปใช้งานนะครับ คุ้มมากๆ เอาไปเดินทางอำนวยความสะดวกขับส่งลูกหลานขับไปทำงาน ขับต่างจังหวัดก็ได้ครับ ยังมีปั๊ม CNG อยู่นะครับ มีเฉพาะตรงนั้นตรงนี้ถ้าใครเคยใช้ หรือใครเคยเห็นหรือท่านมีบ้านใกล้ปั๊มนะครับ แจ่มเลยครับ ใช้กันได้แน่นอนครับ หรือบางทีบางท่านนะครับ ใช้โดยไม่ต้อง เติมแก๊สก็ใช้เป็นรถบ้านได้ครับ ก็ใช้ปกตินะครับ เติมน้ำมันวิ่งอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ก็เป็นทางเลือกสำหรับสายประหยัดนะครับ รถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ การันตีไปเลยครับว่าไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ 129,000 บาทนะครับ อยู่ที่เมืองทองธานี จะส่งให้ได้ทั่วไทย โอนได้ทั่วไทยครับ เอาไปใช้งานนะครับ รถเดิมๆนะครับ เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ หน้าท้ายเดิมไม่เคยชน เอาไปใช้งานกันนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ